แตจริงๆกะไม่ได้จริงๆนะคอนเวอร์เซชันจริงๆคือไม่ได้ไม่ได้บอกว่าอย่าลงน้ำนะนไม่ใช่ใช่คือไม่ได้บอกว่าไม่ผสมออกน้ำต่บอกว่าคู่บริจาคประสงค์ให้ประธานบุรีรัมย์ที่เนี่ยนั่งเฉยๆแล้วก็ไม่ต้องลงน้ำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็นับถือแต่ไม่สมัครใจแต่ไม่ไม่สมัครสมเพราะว่าเงินองตั้งทองใช่ใช่เพราะว่าแกก็เป็นเป็นระดับแมเนจเมนต์ได้แล้วหรืออเปล่าคะ ็เออส <im <im ั okay. ่งการเป็นตัวแม่ไปเลยเาม่าดราม่าช่วยนำเรื่องเข้าในตัวโอเคหนุนแซ่จีคอนคอมเมนต์คอมเมนต์แซ่อ๋อจัดไม่ได้คิดวนแค่คอมเมนต์นี้คือคิดว่าน่าจะต้องมีอะไรแต่ว่ามันเหมือนคอมเมนต์มันหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ตัวช้าไปหน่อยก็ไม่ไม่อยู่แล้วแต่คิดว่าน่าจะมีอะไรแหละคือเราะออกมาออกตัวเลยที่ดูดายค่ะค่ะ เราจะทบค่ะเรื่องเนี้ยแต่บางทีก็มีคนมาแซวเราในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเรื่องเนี้ยเอ่อเอาจร uh, like mm ิงๆนะคือเห็นจากข่าวก่อนแล้วก็เอ๊ะเข้าไปดูว่าไอ้รูปนี้มันมีอะไรแต่รู้สึกว่าคอมเมนต์น่าจะไม่ไม่อยู่แล้วเงี้ยค่ะก็เลยไม่ทันได้อ่านค่ะพอรู้สึกไงบ้างคะพอเห็นแบบเนี้ยพอเห็นแบบเนี้ยพอเหมือนคนมาจับตามองเราว่าเราช่วยไหมเราอะไรยังไงแบบว่าเรา action ไหมอะไรเงี้ยค่ะ เราเขาจับผิดเราหรอคะในในในคอมเมนต์เป็นแบบจับผิดอยู่แล้วคะือแบบใช้ยังไงโอ้โหแต่งตัวอ๋อค่ะก็ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกเลยคือมันไม่ได้อ่านด้วยแหละแล้วก็จริงๆมันก็โดนแซ่ได้ทุกวันอยู่แล้วเนาะคองเราอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ไม่ไม่มีอะไรจะพูดเลยไม่รู้คอมเมนต์ไม่บั่นทอนจิตใจใช่ไหมเฮ้ยเราตั้งใจที่จะช่วยอ๋อไม่ได้ไม่ได้อ๋อไม่ได้บ่นอนไม่ได้บั่นทอนแล้วก็คิดว่าช่วยจะส่วนช่วยก็ไม่ได้ไม่รู้ยังไม่ไม่มีอะไรจะพูดไม่รู้คอมเมนต์คือจริงนะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ออกนะคือไม่ได้บอกพี่บุ๊ว่าเอ้ยไม่ต้องไม่ขอให้ผสม,มอ,ออกนะ้ำคือไม่ได,ไได้ไม่ได้พูดอะไรย่างเงี้ยแต่ว่าคือแค่ไม่ได้พูดอะไรก็คือแค่แบบคือเหมือนตอนแรกก็ทักไปว่ามีอะไรขาดเหลือไหมอะไรเงี้ยคือเราก็แบบ เอาเท่าที่เราทำได้อนะไรเงี้ยเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าจริงๆก็ไม่ใช่แค่พี่โบเลยยังก็ยังมีอีกหลายๆาท่านอนะไรเงี้ยท,ที่เป็นที่เป็นเป็นวงการเป็นพี่ๆในวงการบันเทิงหรือว่าจริงๆยังมีคนธรรมดาที่เป็นคนท้องที่ท้องถิ่นที่เขาเหมือนช่วยแบบในคอมมูนิตี้ของเขาเนะคือมันมีเยอะมากที่เราแบบว่าเราไม่ได้เห็นเขาอะ่ะ mm hmm. ก็ ก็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 ทักแกไปแล้วก็บอกว่าเออถือว่าเรามีอะไรได้บ้างก,ก็พอพอคุยกันก็คิดว่าเอาจริงๆแล้วเรื่องของตังค์มันจะบกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละวันที่ออกไปมันมีค่าใช้จ่ายทั้งในเรื่องของน้มามันรถน้มามันเรือหรือว่าแม้แต่เรืออะไรอย่างเงี้ยก็ที่แบบใช้กันพังกันไปเป็นหลักๆอะไรอย่างเงีนะ้ย่ะก็เลยคิดว่าเออเท่าที่เท่าที่เราทาได้ก็ก็กคงเป็นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะใชยเพราะว่าถ้าจะพูดถ้าถ้าว่อเป็นของเป็นข้าวของหรือเป็นอะไรเงี้ยเอาจริงๆก็คือทางบริษัทก็รู้อยู่แล้วว่าของแบบนี้ต้องซัพพลายจากที่ไหนอะไรเงี้ยคือเขารู้มากกว่าเราอ่ะเพราะว่าเขาทำเป็นแบบเขาทำมาตลาดใช่ทำมาตลอดไนเงี้ยคือเราก็เลยแบบเออถ้าอย่างั้นก็เออเป็นเป็นเป็นชาวตัน่าจะแบบว่าเหมาะที่สุดเ่อให้เขาแบบไปต่อช อชค่ะแต่ว่าก็จะอย่างก็จะเป็นอย่างที่บอกคือว่าจริงๆชมว่าทุกที่อะได้หมดนะคะคือชมมองว่าใครสะดวกแบบไหนสะดวกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเห็น QR ที่ไหนอยากจะสแกนก็สแกนเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้าเราอยากช่วยไก็ช่วยได้หมดอะไรย่างเงี้ยแต่ว่าก็บางทีก็จะมีเป็นเคสที่แบบว่าเหมือนมันมาจากท้องที่จริงๆแล้วเหมือนอย่างที่ชมบอกว่าบางที่เขาอยู่ลึกแล้วเขาอยู่ไกลมากๆแล้วเหมือนเรา เขาไม่มีเสียงเออเสียงเขาไม่ดังอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้ามีโอกาสแบบว่ามามาถึงเราอะไรเงี้ยผมก็จะอยากทำฟิลคล้ายๆเวลาเราไปทำแบบ<ช>วัดป่าทำกระถิ่นนะวัดป่าแบบฟิลอะไรเงี้ยที่มันไม่ใช่วัดใหญ่แบบอะไรเงี้ยคือมันจะมีท้องที่แบบอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็แบบเขาก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกันค่ะค่ะแต่ว่าจริงๆก็ชมว่าชมเชื่อว่าทุกคนมีมีจิตที่เป็นกุศลอ่าเหนื่อยไหมคะมีมี มีความตั้งใจที่ดีอะไรเงี้ยคือชัวว่าได้หมด,ได,หมดได้หมดทําทําที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยเออคแเป็นกะเงีอะรกคือจริงๆะไม่ได้เออจริงจรนะคนเวอร์เซชันจริงๆคือไม่ได้ไม่ได้บอกว่า ไม่งงไม่ใช่คือไม่ได้บอกว่าไม่ประสมอ,ออกน้ำแต่บอกว่าผู้บริจาคะสมให้ประธานบุนลีนิธิเนี่ยนั่งเฉยเฉยแล้วก็ไม่ต้องลงน้ำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นับถือแต่ไม่สมับสายแต่ไม,ไม่ไม่สลับสายาตังทองใช่ใช่เพราะว่าแกากเ็เป็นระดับแมネจเมนต์ได้แล้วหรือเปล่าคะ ก็เออสั่งการเป็นตัวแม่ไปเลยเลยอ่าจะทนไม่ได้อะไม่ชอบเลยอย่างจำนวนตัวเลขร้านหนึ่งคุณก็บอกว่าส่มม่งแม่อ๋อไม่ได้คิดว่าสมมบ่งไม่สมมงแม่อะไรแต่ว่าเราก็คือประเมินจากสถานการณ์อะไรเงี้ยเออแล้วก็ประเมินว่าน่าจะต้องอยาอยางน่าจะต้องการสิ่งนี้สิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่อแกก็บอกว่าเรือแกพังไปลำหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็เออประเมินเราเนาะว่าน่าจะประมาณนี้เราอยากจะช่วยในส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ยคนก็ขอบคุณที่ชื่นชมมาด้วยเลยนะคะเราค่ะจริงๆม่ต้องเคือเราส่วนเล็กน้อยมากค่ะจริงๆอย่างที่ชมบอกว่ามันมีคนที่เขาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยในสุขที่มันแบบห่างไกลมากๆแล้วเขาแบบว่าช่วยเหลือคนตรงนั้นจริงๆอะไรเงี้ยด้วยด้วยแรงกายด้วย ด้วยแบบทรัพยากรทั้งหมดที่เขามีซึ่งแบบว่ามันไม่ใช่ว่าต้องมาชื่นชมเฉพาะคนที่แบบว่าให้สมารแล้วก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นข่าเจอที่ว่าเอเอ,อคนที่อยู่ตรงนี้ออกมาแล้วก็ให้แล้วก็ต้องไปกดดันคนอื่นว่าจะต้องให้ไม่ให้คือทุกคนมีบริบทชีวิตที่แตกต่างกันนะแล้วก็มีชมเชื่อว่าทุกคนแบบเป็นมีความรู้สึกร่วมกันอยู่แล้ว พียงแต่ว่าจะแสดงออกไม่ได้แสดงออกมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่อยากจะให้ใช้ตรงเนี้ยแบบไปต้องไปแบบไปกดดันหรือว่าไปอะไรใครว่าเอ้ยทำไมเธอแบบอยู่เฉยๆหรือว่าแบบอะไรเงี้ยเอออยากช่วยก็เอออยากช่วยก็ช่วยใช่ใช่ค่ะไม่ใช่ไหนบอกกำลังใจยังไงให้แบบบาคนบางคนัขาดขาดไปได้ไหมค่ะก็ จริงอะพูดยากคือไม่ค่อยกล้าพูดว่าเป็นกําลังใจเพราะว่าเราเป็นความรู้สึกว่าเราอะไม่ได้เป็นผู้ประสบภัยแล้วเขาอาจจะคิดว่าเราอะไม่เข้าใจหรอกไม่รู้สึกหรอกอะไรนะคะคือเราอาจจะไม่ได้เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันเจ็บปวดสูญเสียแบบอะไรยังไงเท่าไหร่แต่ว่าเรามีความรู้สึกร่วมนะอะไรเงรี้ยคือเราเราเห็นแล้วมันก็ก็มันก็มีดาวนิดนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะก็เออก็เป็นกําลังใจ แล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็อ,อยากขอชื่นชมคนที่อยู่ด่านข้างหน้าทุกคนอย่างเงี้ยค่ะที่ที่แบบว่าเรียกว่าให้หมดทรัพยากรที่ตัวเองมีทั้งแรงกายแรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็เท่าที่สร้างมาเท่าที่มีคนกบบับเปิแชร์ให้ฟังอะไรเงี้ยบางบางพื้นที่ก็ก็หนักมากมีบางครัวเรือนก็เสียชีวิตแบบอะไรเงี้ยมันก็เป็นกำลังใจให้ มาอ๋ออันนี้อันน,น,นี้ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันไ,ไ,ไ,ไม่ทราบ rattling. แล้ก็น่าจะมีก็ชมว่าสถานการณ์แบบเนี้ยมันจะค่อนข้างเป็นเรื่องปกติที่เวลามันจะมีติดต่อมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยออค่ะแต่ว่าส่งไปที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยชมไม่แน่ใจเห <c oughs> ็นฟังคุณแม่บอกว่าเปิดให้แบบคนเอารถทุกคนได้เลยค่ะอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ